ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ วันนี้ยายก็มาเก็บภาพยามแลงค่ะ แถวทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ แล้วก็มีนางอากค่ะ รู้จักนางอากไหมคะ ฮะ เอฟซีทั้งหลาย รู้จักนางเอกปะ นางเอกกกอกไม่รู้จักเนาะ รู้จักแต่นางออก จปร. รู้จัก นี่เห็นไหม บรรยากาศสวยงามที่สุดเลย ของชาวบ้านกกอก แดดก็ร้อน หนอนผีเสื้อก็ออก เขาหากันอยู่เต็ม แต่ยายไม่ได้ไปหาค่ะ ตัวเขียวๆ นะ ถ่ายให้เบิ่งแล้ว ร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็ โอ้ย ร้อนๆ แบบนี้นะ ถ้ามาจับเขียดน้อยนะ เขียดน้อยออกให้ได้ จะไม่มีใครพายายไป ยายก็กลัวไหม ย่านไหม ย่านผีหลอกไหม ย่านผีหลอก มาดู ดูชุดยาย ให้ดูเลย ชุดยายจะประมาณนี้ อยู่ท้องไร่ท้องนา ภูเขาลำนำไพร จะอะไรนักหนากับชีวิต อยากทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่ได้เดือดร้อนชาวบ้าน ผู้หมาค่อยเห่าฮ้องแถบ ผู้หมาค่อยนะ เห็นไหมผู้ มันฮ้องไห้ มันเห่าไหม มันเห่าคุณยาย ผู้มันเห่าเอาอีสัง เห่าเอาความแก่หรือเห่าเอาความรวย หรือเห่าเอาความสวย ก็ไม่ทราบ <laughs> หมานอนอยู่นาค่ะ หมาน้องชายค่ะ น้องชายนอนอยู่นา เพราะน้องชายเอาควายออกมานอน มาเลี้ยงงัวอยู่นี่เนาะ เขาก็เลยนอนอยู่นานะคะ เห่าไปโลด คำบอกขี้คร้านเห่า แม่นบ่ อันนั้นทาง อยู่ตรงนู่นนะ นาคุณยายนะคะ อยู่ตรงสูงพุ้นนะ ติดนาคุณยายค่ะ มันแรงมากเลยค่ะ พี่น้องถ้าออกมากลางวันนะออกไม่ไหวว่ะแดด ยายต้องออกมาตอนมืดๆค่ำๆแบบนี้แหละ เราก็ไม่ต้องตากแดด ถ้ามาตอนกลางวัน โอ้ยบ่ไหวเด้อค่ะ บ่ไหวเด้อค่ะเด้อ เห็นไหมบรรยากาศ โอ้โห โอ้โห เย็นด้วยออกมานี่ เย็นลมพัด เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก็ได้ ตามท้องไร่ท้องนา ร้อนยายเป็นคนขี้ร้อนขนาดว่าเย็นๆนี่ยายนี่ยังเหงื่อออกนะ เหงื่อยายนี่ยังไหลสดๆอยู่ลงไปกลางหลังเลยค่ะตอนนี้ บ่ไหวค่ะ ยายเป็นคนขี้ร้อนค่ะ ถ้าอยู่บ้านก็เปิดพัดลม เปิดพัดลมทั้งวัน ถ้าติดแอร์นี่มันเปลืองได้ ยายจะเปิดเบิดมื้อเบิดเว็นเลย งั้นเราก็เดินกลับเนาะ รถยายก็จอดอยู่กลางทางอะ ค่ะหาแมงอันนั้นนะ ตื่นเช้ามาก็มาหาดิ ถ้าคนขยันก็หาได้เยอะ แมงอะไรอ่ะ เขาเรียก แมงตัวหนอน เขากำลังหาอยู่ หาบ่ไหวดอก แมงบง ตัวแมงงองแง่งนะ ที่เขาเอาไปกินนะ อุ้ย โอ้ยตายแล้ว เถียงน้องชายค่ะ นู่นที่ของยายสูงๆนู่นติดป่าพุ ปุ๊ไกลๆพุ โอ้ นี่ของน้อง ที่ของน้องชายที่นาของน้องชาย นายายก็อยู่ข้างบนค่ะ เมื่อยเราแก่แล้วไม่ต้องทำงานเยอะ ให้ลูกหลานทำให้กินเถอะ โอ้ย ขนาดเดินมานี่ก็ยังเมื่อยแล้วไหม ถึงรถยายแล้ว ถึงรถยายแล้ว โอเคเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย